สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม ไม่ได้มาเก็บดอกไม้นะคะ จะมาเก็บผัก แต่โอ้โห เพื่อนๆ เนาะ เอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง ได้แต่โอยอาย โอยอายอยู่คนเดียวนั่นแหละ นี่แหละเหตุผลที่ยายทำ YouTube ก็เพราะแบบนี้แหละ ยายเคยเล่าให้ FC ฟังอยู่เนาะ แบบ <laughs> ทั้งผัก ทั้งดอกไม้ ทั้งอะไรก็ไม่รู้ ผลไม้นะเพื่อนๆ ดูดิ มันสวยก็เลยไม่อยากดูคนเดียว <laughs> ดูบรรยากาศวันนี้ดีมากเลยนะ มาทำไม มาทำไม เดี๋ยวมาดูกัน ยายมาทำไม ยายมาเก็บถั่วไปทำกับข้าวให้แฟนยาย นี่ดูมันเริ่มโตแล้ว นี่ ดูดิ ดีมากเลยถั่วนี่ ถั่วเวียดนาม ไอ้ถั่วนี้ถั่วเยอรมันนี่ แป๊บเดียวก็แก่แล้วนี่ เก็บไม่ทันก็แก่ ให้ยายจะเก็บไว้เอาเมล็ด ปีหน้าจะปลูกแต่ถั่วแบบนี้ดีกว่า ถั่วข้างล่างน่ะ ทั้งทากทั้งหนูกินเนาะ เนี่ย ถั่วนี้อร่อย ยายจะเก็บไปทำกับข้าวให้แฟนยายก่อนวันนี้ ทอดอกไก่ แล้วก็จะให้กินกับถั่วเนาะ เดี๋ยวยายขอเก็บก่อนเด้อ นี่นะคะ มาเอามะเขือเทศหน่อย นี่แหละแฟนยาย อย่างนี้แหละ กินแค่นี้แหละ ไม่เรื่องมาก ขอแต่ให้ได้ผัก จะเอาแต่ลูกใหญ่ๆ แฟนยายเอาลูกใหญ่ ส่วนลูกเล็กเดี๋ยวจะเก็บไปตาก ไปตากแห้ง เริ่มสุกหมดแล้วนี่ โอ้โห สะออนไหม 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 นี่ <laughs> นี่ได้แล้ว ไป ของเราเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ อันนี้ทำให้แฟนยายก่อน เพราะว่าทำอาหารสองอย่างพร้อมกันมันทำไม่ได้ <laughs> เนาะ ลืมไปเมื่อวาน เมื่อวานยายเอาไส้กรอกออกมา ลืมไปว่าทอดไม่หมด เก็บพริกไปกินกับไส้กรอกดีกว่าเพื่อนๆ เนาะ เอาอ่อนๆ เอาแบบอ่อนๆ ดีกว่า อันนั้นมันแก่แล้วนี่ เอาสีเขียวๆ นี่ อ่อนๆ ไปกินกับไส้กรอกทอดเนาะ เดี๋ยวหาอ่อนๆ ก่อน ไปกัดกินกับไส้กรอกทอด โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย ไม่อยากจะพากย์ เอาแตงไปตำกินด้วย เอาง่ายๆ ดีกว่ายาย ก็แตงมีอยู่แล้วในบ้าน ไม่ต้องเอาหรอก ไม่ต้องเก็บ พอ นี่ ค่ะอันนี้ยายจะผัดถั่วใส่เนยนะคะ อันนี้หอมใหญ่ ส่วนอันนี้ก็อกไก่ชุบแป้งทอดนะคะนี่ เนาะ มาเดี๋ยวมาตำกัน นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆอาหารเพื่อสุขภาพทุกอย่างจากสวนเราเองนะคะนอกจากเครื่องปรุง เนาะถั่ว หอมใหญ่กระเทียม มะเขือเทศ ใบขึ้นช่าย อกไก่ เนาะ ไหม นี่ เนาะ น่ากินไหมอ่ะ ดูเมื่อกี้เพื่อนๆตอนยายเก็บผักเห็นไหมแดดออกอยู่เลย นี่ยายเข้าบ้านมายังไม่ทำอะไรเลยฝนตกแล้ว เนี่ยมันจะตกแบบเนี้ยไม่ได้ตกหนักนะก็จะตกแบบเนี้ยนี่ ดูดิ เนอะทำอะไรไม่ได้ นะคะของยายทอดไส้กรอก เนาะ ว่าจะตำแตงไม่ตำแล้วกินเมื่อวานแล้วตำแตงเลยจะกินน้ำพริก <laughs> น้ำพริกติดใจน้ำพริก นี่นะคะยายแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก <laughs> น้ำพริกสามอย่าง น้ำพริกสามอย่างไม่มีอะไรมากเนาะไส้กรอกทอดว่าจะตำแตงไม่ตำแล้วกินง่ายอยู่ง่ายเอาแค่นี้พอ เนาะมากินกัน นี่ เมื่อกี้แดดออกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะนี่มืดมาอีกแล้ว สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมากินกันแค่นี้แหละกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตา โอ้ยเมื่อกี้เปิดกล่องเปิดกระปุกอันนี้มา คิดถึงบ้านเมืองไทยเลยเพื่อนๆคิดถึงตอนสมัยไปทำนานะ เปิดกระปุกปลาร้าขึ้นมา นึกถึงตอนนั้นเลยแบบกลิ่นแบบ กลิ่นมันให้อ่ะเพื่อนๆ วันนี้ใส่ข้าวเหนียวเยอะเลยนะข้าว ยายไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเนี่ยปลาร้าสับแบบเนี้ย มีตะไคร้มีใบมะกรูดมีอะไรด้วย ของยายทำ ไม่ได้ใส่อะไรเลย หอมหอม ไข่นกกระทาต้ม มาดู ทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวตกตกหยุดหยุด ทอดไส้กรอกแตกวันนี้ มา ตอนทำนะว่าเยอะ พอตอนกินอย่างนี้ มันจะหมด เอ้ย ทำไมทำน้อยจัง ฟ้าร้อง ปีนี้ฝนตกเยอะ สีเขียวไม่ค่อยเผ็ด อ่อนอยู่ อันนี้เผ็ดแล้ว มันไม่ค่อยใหญ่ พริกไหมเนาะ สีเขียวยังไม่รู้รสชาติเลย เหมือนพริกสเปนเลย กินกับอันนี้อร่อย หอม ไม่ได้เอากระดาษมา ยายว่าจะมากินให้ดูแป๊บนึง คลิปยาวแล้ว อันนี้ไส้อั่ว <laughs> ไส้อั่วมันเหลือ ที่มันติดอยู่ในเครื่องนะ ที่ยัดนะ ที่ยัดใส่นะ ยายว่าไส้อั่วแห้งไป มันน้อย ยายชอบกินมันเยอะๆ นะ ดูนะ น้ำพริกก็อร่อยทุกอย่าง ไปเพื่อนๆ ยายไม่ถนัด ไม่มีกระดาษเช็ดมือ เดี๋ยวจะไปเอากระดาษมาเช็ดมือก่อน